เราก็จะไป Kiama นะคะทุกคนเนาะ พาวชอบท้องฟ้าตอนเช้าที่ออนมากเลยนะคะ ท้องฟ้าสวยมากเลยทุกคนเห็นข้างหลังปะ ซึ่งเราต้องรอประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะทุกคน นานมาก พาวรู้สึกขอบคุณตัวเองมากๆเลยที่แบบตัดสินใจมาที่ประเทศนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Prowpacamin นะคะ <laughs> ทุกคนคะวันนี้นะคะ ทุกคนพาวก็จะพาทุกคนไปเที่ยวอีกแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยววันนี้นะคะ ทุกคนพาวก็จะไป Kiama นะคะ ทุกคนเนาะที่แบบมีน้ำพุพุ่งมาจากหินบอมบอมนะคะ ทุกคน ก็คือพี่ที่พาวรู้จักอะบอกว่า Kiama สวยมากเลยนะคะ ทุกคนพาวก็เลยตั้งใจว่าเอออยากแบบไปพักผ่อนหย่อนใจสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบดูแบบวิวสวยๆอะไรอย่างงี้นิดนึงนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะพาวก็มาอยู่ที่ train แล้วแหละนะคะ แต่ว่าแค่รอรอบของตัวเองเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนก็ทริปนี้นะคะพาวไม่ได้ไปคนเดียวนะคะทริปนี้เราก็จะมีพี่สาวที่น่ารักของเราทั้งสองคนไปด้วยนะคะ ทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอเขาอีกสถานีหนึ่งนะคะ ซึ่ง เดี๋ยว ไปกันค่ะทุกคน ก็ฝากติดตามรับชมคลิปด้วยนะคะ ทุกคนไปเที่ยวกัน <laughs> นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปที่ Sutherland นะคะ อีกห้านาที สำหรับเวลาในการเดินทางวันนี้ของเรานะคะ เราจะใช้เวลาในการเดินทางไป Kiama เนี่ยประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ ทุกคนปกติเนี่ยมันก็ไม่ถึง สาม ชั่วโมงหรอกนะคะ ทุกคนแต่ว่าวันนี้เขา track work นะคะ ก็เลยต้อง take time นานนิดนึงนะคะ ทุกคน อืมพาวขึ้น train นะคะที่สถานีเซ็นทรัลนะคะ แล้วก็จะไปเจอพี่สาวสุดที่รักของพาวสองคนเนี่ยที่ Redfern แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปลง Sutherland กันเพื่อที่จะ ต่อ บัสนะคะ ไปลงที่อูลองกอง แล้วก็นั่งจากอูลองกองไปลง Kiama นะคะ ทุกคน <laughs> train พาวก็มาแล้วนะคะ อันนี้ แทน เดี๋ยวพาวต้องขึ้น train อันนี้นะคะ แล้วก็ ไปกันค่ะทุกคน <laughs> ทาดาแล้วตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาเจอกับสุดสวยทั้งสองของเราแล้ว <laughs> วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันคะคุณพี่
ไปไหนล่ะ
อ้าว
ไปไหนล่ะ ใคร
เกลียดอะ
ก็มีคนอยากไป
อุ้ยเนี่ยน่ารักมากเลยนะคะ คือความจริงแล้วอ่ะพาวอ่ะจะไปคนเดียว แต่แบบสุดท้ายพี่นิกพี่แนนก็พาพาวไปด้วยนะคะ ทุกคนเป็นพี่สาวที่น่ารักที่สุดในจักรวาลของเขาเลยนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ไคยาม่าเลยแล้วกันนะคะ ทุกคนไปกัน และตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็ถึงสถานีซัตเทอร์แลนด์แล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวกำลัง จะไป นั่งบัส เพื่อไปลงอูรองกองใช่ไหมคะพี่ เออ <laughs> แล้วก็นั่งจากอูรองกองไปไคยาม่านะคะ ทุกคนคะจะบอกว่าพาวชอบท้องฟ้าตอนเช้าที่ออนมากเลยนะคะ ท้องฟ้าสวยมากเลยทุกคนเห็นข้างหลังปะ เหลืองๆฟ้าๆนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวเราก็จะไปนั่งบัส กันนะคะ เพื่อไปลงสถานีอูรองกอง แล้วก็นั่งจากอูรองกองไปลงที่ไคยาม่านะคะ ทุกคน และตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็ถึงสถานีอูรองกองแล้วนะคะ ทุกคนก็คือนั่งบัสมาแล้วก็มาลงที่สถานีอูรองกองนะคะ ทุกคนเพื่อต่อจากอูรองกองไปคายาม่าซึ่งเราต้องรอประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ ทุกคน นานมาก คือปกติอะถ้าสมมติว่ามันไม่ได้ track work อะก็คือมันไม่ได้ take time นานขนาดนี้นะคะ ทุกคนมันสามารถแบบว่านั่งจากเซ็นทรัลไปคายาม่าได้เลย แต่นี่แบบมันมี track work ไง เซ็งเลยอะทุกคน ก็ <laughs> รอกันต่อไปนะคะ สี่สิบ นาทีแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่คายาม่ากันเลย และตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ลง train มาแล้วเราก็ กำลังจะเดินไปตรงคายาม่านะคะทุกคน สวยมาก <laughs> เห็นวิวบน train มาเมื่อกี้นี้นะคะทุกคนแต่ว่า เดี๋ยวเราจะหาอะไรกินก่อนไหมคะพี่นิกพี่แนนหรือว่า เดินไปคายาม่าเลย เดินไปตรงนู้นอ๋อโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรกินด้วยนะคะ <laughs> สาวๆเขาว่าพับเกิร์ลเวอร์ <laughs> ก่อนไป เดินเล่นกันนะคะทุกคนเราก็ต้องมากินกาแฟ เติมพลังนิดหนึ่งนะคะทุกคน อืมอืม อืม เขาสั่งเป็น weak coffee นะคะทุกคน เป็นคนไม่ชอบกินกาแฟขม เป็นไงบ้างคะพี่นิกพี่แนน อร่อยไหมจ๊ะ ได้อยู่เนาะ นี่นะคะทุกคน สวยมาก อันนี้แค่มุมแรกนะทุกคน ยังนะคะ เรายังไม่ถึงจุดพีคนะคะทุกคน <sighs> ทุกคนคะสวยมาก สวยแบบสวยมาก สวยแบบ สวยแบบกล้องเก็บไม่หมด อยากให้ทุกคนได้เห็นด้วยตาเปล่ามาก รู้สึกว่าตาเปล่าสวยกว่าในกล้องเยอะเลยนะคะทุกคน โอ้โหสวยมากเลยอะ ว้าว ว้าว ตรงนั้นนะคะทุกคนเขาจะเรียกว่าโมโฮนะคะ ที่แบบ มันจะมีน้ำพุพุ่งขึ้น ว้า โอ้ โอ้ สูงมาก ทุกคนคะสวยมาก โอ้ สวยจริง พี่นิกพี่แนนมา เดี๋ยวเรา จะมาถ่ายรูปตรงมุมนี้กันนะคะทุกคนสวยมาก ว้า ก็คืออยู่ที่นี่มาหลายชั่วโมงแล้ว แต่ก็ยังไม่ไปไหนเลยนะคะทุกคนเพราะว่ามุมถ่ายรูปเยอะมาก <laughs> แต่ว่าพี่นิกพี่แนนนอนไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะ ไปต่อกันค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ warp ขึ้นมาอยู่บน train แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะไปต่ออีกที่หนึ่งนะคะทุกคน เรากำลังจะไป Gerringong กันนะคะทุกคนก็คืออยู่ใกล้ๆกับ Kiama เลย จากที่ทุกคนดูวิวเมื่อสักครู่นี้นะคะ Kiama ก็คือสวยมากแล้วก็คือ ถ่ายรูปได้แทบ ทุกมุมเลยอะทุกคนคือมันสวยมากจริงๆนะคะทุกคนถ้าใครที่แบบได้มาเที่ยวซิดนีย์นะคะทุกคนก็แนะนำให้มานะคะนั่ง train มาประมาณถ้าปกติเลยมันจะนั่ง train มาประมาณสองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งประมาณนี้นะคะทุกคนแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามี track work เนี่ยมันก็จะใช้เวลาประมาณแบบสามชั่วโมงนิดๆนะคะทุกคน แต่คุ้มมากค่ะที่มาแบบสวยมากจริงๆทะเลแบบสีฟ้าน้ำใสมุมถ่ายรูปก็เยอะ คือโคตรสวยอะทุกคนอยากให้ทุกคนมาสัมผัสด้วยตาเนื้อของตัวเองนะคะคือในกล้องพาวเนี่ยมันเก็บภาพได้ไม่หมดจริงๆนะคะทุกคนถ้าใครมีโอกาสเนี่ยก็อยากให้ลองมากันนะคะทุกคนอีกที่หนึ่งที่พาวจะไปเนี่ยก็สวยเหมือนกันนะคะพี่แนนกับพี่นิกนะคะ recommend มานะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะสวยขนาดไหนนะคะทุกคนไปกัน ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มากินข้าวที่คาเฟ่ อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่พาวสั่งมานะคะ ทูน่าอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวมากินกัน ตรงนี้นะคะก็คือวิวก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้น ทุกคนดูดิสวยมาก โอ้สวยมาก โอ้สวยมาก และตอนนี้นะคะทุกคนเราก็เดินทางมาถึง Gerringong แล้วนะคะทุกคน แล้วอยากให้ทุกคนเห็น ว้าทุกคนจะบอกว่าวิวสวยมากเลยนะคะทุกคน ไม่ไกลจาก Kiama เท่าไหร่นะคะ น่าจะนั่ง train มาประมาณสามสี่ป้ายนะคะทุกคน อยากให้ทุกคนเห็นนะคะ ความทุ่งหญ้าตรงนั้น ความท้องฟ้าตรงนี้ ความน้ำทะเลและความแบบสีเขียวขจีของหญ้า สวยมากจริง จริง สวยมาก ยายาทุกคนวิวที่น่าสวยจนแบบเขารู้สึกขอบคุณตัวเองมากๆเลยที่แบบตัดสินใจมาที่ประเทศนี้นะคะมันสวยมากจริงๆไม่คิดว่าแบบชีวิตนี้ตัวเองแบบจะได้มาเห็นวิวอะไรแบบนี้ที่มันสวยขนาดนี้นะคะทุกคน รู้สึกว่าอยากมีชีวิตอยู่เพื่อหาเงินแล้วก็เอาเงินไปเที่ยว <laughs> นี่ก็คือแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของเรานะคะทุกคน การได้แบบออกไปเห็นโลกกว้างๆ ได้ไปเห็นวิวสวยๆ ได้มาในที่ที่แบบมันสวยมากๆที่เราไม่เคยมาเลยอะทุกคนมันทำให้แบบฮีลจิตใจเราได้จริงๆนะดูดิ พาวชอบวิวท้องฟ้าที่ออสเตรเลียมากเลยนะคะทุกคน เวลาที่แบบรู้สึกไม่ดีมองขึ้นไปบนท้องฟ้ามันจะแบบรู้สึกดีอะ เพราะว่าวิวสวยนะคะ ท้องฟ้ามันสวย ฟ้ามันจะโล่ง ไม่ค่อยแบบมีเมฆนะคะทุกคน แล้วสีท้องฟ้าก็สวยด้วยทุกคนดูดิ เนี่ย ท้องฟ้าก็สวย เงยขึ้นมา วิวก็สวย ทางเดินก็สวย อากาศก็ดีนะคะทุกคน ว้า พักผ่อนหย่อนใจในวันหยุดของเรานะจ๊ะ <laughs> นี่ก็คือ ทางที่เรากำลังเดินขึ้นกันนะคะทุกคน <laughs> เสียงหายใจนี้ <laughs> โอ๊ย โคตรเหนื่อยอะ สุด เหนื่อยเหนื่อยจริง ทุกคนดูดิ เนินที่เราเดินขึ้นกันมานะคะทุกคน โอ้ยนี่ยังไม่สุด ยังต้องไปต่อ โอ้
แล้วตอนนี้นะคะทุกคนพาวก็วาร์ปมาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะทุกคน คือเดินเยอะมากเลยนะคะทุกคนวันนี้นะคะ ก็วันนี้ที่พาวไปมานะคะ ก็จะเป็น Kiama นะคะทุกคนแล้วก็อ่า Gerringong นะคะทุกคนซึ่งจะบอกว่าสวยมากๆจริงๆนะคะ แต่ถ้าถามว่าแนะนำให้ไปที่ไหนมากกว่ากันพาวแนะนำให้ไป Kiama นะคะ เพราะว่า Kiama สวยมากจริงๆ สวยมากแบบสวยมากๆเลยนะคะทุกคนแต่ว่า Gerringong เนี่ยถือว่าเป็นผลพลอยได้แล้วกัน เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกันนะคะ แล้วปรากฏว่าภาพที่ไปถ่ายมาก็สวยมากๆด้วยเช่นกันนะคะทุกคน ก็ถ้าใครที่แบบมีโอกาสได้มาซิดนีย์นะคะ ทุกคนพาวก็แนะนำให้ไปเที่ยวสองที่นี้นะคะ สวยมากจริงๆนะคะ ทุกคนใครที่แบบชอบธรรมชาติชอบความแบบ ocean ชอบความแบบทะเล ชอบความแบบแบบน้ำใสน้ำสีสวยอะไรเงี้ย ต้องไปให้ได้ค่ะทุกคน <laughs> ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปของพาวนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พาวด้วยนะคะทุกคน การเดินทางไปเที่ยวครั้งนี้เออ เป็นการเดินทางที่เออค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะคะ เพราะว่า track work นะคะ แล้ววันที่พาวไปอ่ะมันก็จะเป็นช่วงวันหยุดอีสเตอร์ดังนั้นอ่ะมันก็เลยแบบคนเยอะแล้วก็มี track work อีก มันก็เลยทำให้เดินทางหลายต่อ แต่ว่าแต่แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครไปตอนที่แบบว่าไม่มี track work อะไรเงี้ยก็จะเดินทางง่ายก็คือแค่นั่งรถไฟต่อเดียวก็คือถึง Kiama เลยนะคะ ทุกคนก็คือง่ายมากนะคะ ทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พาวด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็ที่สำคัญถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ทุกคนไว้เดี๋ยวพาวจะมาตอบทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปของพาวนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย